สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา <coughs> อัปเดต อาการนกนะครับ อาการนกกระจอกเทศนะครับ สองตัวนี้ผมได้รับกลับมาจากลูกค้านะครับ ตัวหนึ่งมาจากยะลา อีกตัวหนึ่งมาจากทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้มาอัปเดตอาการก็ตัวที่มาจากทุ่งสงเดินได้แล้วครับ หลังจากให้ยานะครับ ให้ยาเหมือนกันครับ แต่ตอนที่รักษานี่รู้สึกว่าตัวของที่มาจากยะลาจะมีอาการมาหลายวันแล้วนะครับออกไป ออกไปไอ้นี่ <laughs> นะครับ แล้วก็ของทุ่งสงก็เป็นใหม่ ๆ เลย ถ้าตัวไหนที่มีอาการแล้วรักษาเลย โอกาสหายสูงครับ โอกาสหายมีสูงอยู่ แต่ถ้าตัวไหนที่มีอาการแล้วไม่ได้รักษาหรือไม่รักษาไม่ทันก็โอกาสหายนี่ยากเลยครับนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู ตัวนี้มาจากนครศรีธรรมราชครับ อันนี้เดินได้แล้วครับ ผมใช้เวลารักษาอยู่ประมาณ1อาทิตย์นะครับ1อาทิตย์นะฮะอันนี้เดินได้แล้วนะฮะแต่ตัวที่มาจากยะลานี่รู้สึกว่าน่าจะยากครับ น่าจะยาก เพราะว่าท้องเริ่มแบนแล้วครับ ขาเริ่มแผลแล้ว ก็เลยช่วยได้เท่าที่ช่วยเราที่เราช่วยนะครับ หลังนี้เริ่มมีสันหลังคมนะแสดงว่าค่อนข้างที่จะยากอยู่ครับ แต่เราก็พยายามที่สุดนะที่เราจะทำได้ ยาที่ผมใช้นี่จะมีอยู่4ตัวนะครับไอตัวนี้พื้นฐานเลยก็คือไบโอ B2 แล้วน้ำนี่ผมต้องเปลี่ยนทุกวันนะครับ น้ำผมเปลี่ยนทุกวันเลย น้ำเปลี่ยนทุกวันแล้วก็จะเป็นตัวนี้ที่ใช้หยอดสำหรับที่ปากเขานะครับ ตัวที่หายแล้วผมก็หยอดเหมือนกันนะครับ ตัวที่หายแล้วผมก็หยอดเหมือนกัน อันนี้ผมไม่ได้หยอดนะครับผมกะบีบเอานะครับให้กินอาหาร เมื่อวานให้ฉีดยาเมื่อวานฉีดยาให้แล้วครับ เมื่อวานฉีดยาแล้วตัวนี้แต่ตัวนี้ยังไม่ฉีด เดี๋ยววันนี้ผมจะฉีดยาบำรุงให้นะครับ โอเค ผมจะใช้ตัวนี้หยอดทุกเช้าทุกเย็นนะครับผมจะหยอดทุกเช้าทุกเย็น ตั้งแต่มีอาการกับไม่มีอาการผมก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ยาฉีดผมก็จะมีอยู่2ตัวนะครับยาฉีดผมก็จะมีอยู่2ตัวนะครับ ก็จะเป็นยาบำรุงกับยาป้องกันการติดเชื้อนะครับ รักษาเป็นยารักษา เดี๋ยวรายละเอียดผมค่อยทักมาหาข้อความแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้นะครับ ตอนนี้ก็ตัวที่มาจากยะลาผมฉีดไปเมื่อวานนะแต่ตัวนี้ผมจะฉีดยาบำรุงนิดนึงครับ เพราะว่าผมจะไม่ให้ยาตัวนี้อื่นแล้วผมจะไม่ให้ยาตัวอื่นแล้วเพราะว่านกเดินได้แล้ว ผมจะฉีดยาบำรุง โอเค ให้กินอาหาร ให้กินอาหารดีๆครับผม ให้กินอาหารเยอะๆนะครับ ครับ ก็เนี่ยฮะ พื้นฐานผมก็ประมาณนี้ฮะ การรักษาผม แล้วก็คอกนี้ผม จริงๆ ถ้านกมีอาการแล้วนี่ ผมจะเป็นที่พ่นฆ่าเชื้อ ผมจะพ่นฆ่าเชื้อหมดเลยครับ 2 วันพ่นทีนึงก็ได้ครับ ตัวที่คอกที่นกมีอาการนะครับ ผมจะพ่น 2 วันพ่นทีหนึ่ง แล้วก็ทำความสะอาดทุกวันครับ ผมจะทำความสะอาดทุกวัน แล้วก็น้ำนี้ผมจะเปลี่ยนทุกวันนะครับ ถ้าเปื้อนนี่ผมเปลี่ยนทิ้งเลย ผมจะไม่ให้มันเป็นแหล่งสะสมเชื้อราหรือแบคทีเรียหรือเชื้อโรคนะครับ แล้วก็ผักบุ้งผมก็จะให้กิน ผมก็จะให้กินผักบุ้งนะครับ เป็นหลักเสริมด้วย แล้วก็หัวอาหารไก่โปรตีน 21% นะครับ ตัวนี้ มีแค่นี้ครับ เราก็ดูแลได้เท่าที่เราดูแลครับ เพราะว่าเราก็ไม่ใช่หมอนะครับ แต่เราก็หาค้นคว้าแล้วก็หายาตัวที่มันถูกกับโรคนี้นะครับ มารักษาเขานะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ <coughs> อันนี้เดินได้นะครับ ไม่ใช่ว่าของผมไม่มีนะครับ ผมก็เป็นเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งจะทำเกี่ยวกับการป้องกันนะครับ อยู่ที่ฟาร์มในบ้านนะครับ ว่าวิธีป้องกันแบบไหนยังไง แล้วก็การรักษาความสะอาดพื้นที่ทำความสะอาด แล้วก็ให้นกอยู่แบบไหน เดี๋ยวผมทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะฮะอันนี้คลิปอัปเดตตัวนกที่มาที่มีปัญหากับฟาร์มผม ก็คือที่ผมรับมาก็จะมาจากยะลากับสงขลานะครับ ก็วันนี้อัปเดตก็ ตัวนี้แข็งแรงแล้วครับ ตัวนี้เดินได้แล้วนะเดี๋ยวแต่ตัวนี้น่าจะยากก็รักษาไปเท่าที่เราทำได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าตัววิธีการรักวิธีทำความสะอาดคอกแล้วก็วิธีการทำยังไงให้นกมีความเสี่ยงติดเชื้อน้อยที่สุดนะครับ โอเคครับ